สวัสดีครับ Witty P. Chanel D นะครับ วันนี้ผมได้ Akaso V50X มานะครับ มือ 2 นะครับ รับมาด้วยราคากระจุมกระจิมนะครับ ก็เลยมา test ดูนะครับ ด้วยคุณสมบัติตัวเนี้ย ว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ มาเที่ยวที่สวนน้ำเดอะซันนะครับ พอดีลูกเข้าไปข้างในแล้ว ก็เลยจะ test ดูนะครับว่าAkaso นี่เดอะซันนะครับ <laughs> Akaso นะครับ V50X เป็นตัวเวอร์ชัน2022 นะครับ ตัวใหม่นะครับไม่ผมไม่แน่ใจปีนะครับ โทษที ต้องไปหาข้อมูลดูอีกทีนะครับเขา drift รถกันข้างๆ มาทดลองประสิทธิภาพตอนนี้ก็ประมาณ 5:30นะครับ แสงก็น้อยหน่อยนะครับ เปิดกันสั่นเรียบร้อยที่ 4K 30 fps นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ระบบกันสั่นก็มีนะครับ เดี๋ยวดูว่าประสิทธิภาพเป็นไง อันนี้เป็นสวนน้ำเวอร์ซันนะครับลำพูน เงียบๆหน่อยนะคนไม่ค่อยมีละ นะครับ วิโวกวิวงเวงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ข้างในก็คนมีอยู่นะครับ สวยงามนะข้างใน เดี๋ยวลองดูแสงนะครับ แสงเย็น แสง 5:30เนี่ย ดูที่ภาพ เป็นไงนะครับ กล้องเก็บได้ดีหรือเปล่า นะครับ ฮ้อนนะครับ แต่ว่าเย็นๆละช่วงนี้
โอ้เย็นอยู่
ครับผมขอบคุณครับ
ยังเย็นอยู่
<laughs> สำหรับ Akaso V50X เป็น ชิปโซนี่นะครับ ตอนนี้ค่อนข้างโอเค นะครับ ในส่วนของยี่ห้อนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ากันสั่นดีหรือเปล่า นี่ก็สวนน้ำเดอะซันนะครับบรรยากาศดีจ้ะ ถ่ายเยอะไม่ได้นะครับ ลูกอยู่โน่น พอดีผมรับมามันไม่มีเคสกันน้ำเนาะถ้ามีเคสกันน้ำจะเอาลงสักหน่อย นะครับ ดูระบบไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ test ระบบไปก่อนนะครับ ดูภาพก่อน สีของภาพอะไรยังไงนะครับ โอ้ น้องมาไหนลูก ขวัญมาหาพ่อแล้ว ดำนานๆหน่อย โอเค อันนี้เป็น เขาเลิกกันหมดแล้วนะครับเหลือแต่ครอบครัวผม ไม่แน่ใจว่า Akaso เนี่ยเขา ออกแบบมากลางคืนขนาดไหนเจอไฟแล้วดีหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับAkaso V50X นะครับประสิทธิภาพทั้งรูปถ่ายนะครับวิดีโอแล้วก็ ในส่วนของการเอาบินโดรนด้วยนะครับเนี่ยบาดแผลจากการบินโดรน แตกเลยนะครับร่วง นะครับสำหรับ Akaso เนี่ยออกมาเมื่อปี 2022 นะครับประมาณ 1 ปีละนะครับด้วยความละเอียดของตัวไฟล์นะครับ 4K 30 fps นะครับซึ่งเป็นชิปของ Sony นะครับของ Sony ทำให้ภาพที่ออกมาก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะชมจากวิดีโอนะครับจะเห็นว่า ในจุดที่มีแสงเพียงพอเนี่ยภาพวิดีโอจะสวยมากนะครับสวยถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็กันสั่นก็ทำงานได้ดีนะครับแต่ว่าเมื่อไปอยู่ที่มืดๆเนี่ยก็น้อยเต็มเลยนะครับไม่เห็นเลยนะครับก็ ไม่ค่อยจะใช้ได้ดีในตอนกลางคืนที่มีแสงน้อยนะครับไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ สำหรับตัวกล้องตัวนี้นะครับ Akaso เนี่ยสามารถ connect ร่วมกับมือถือได้นะครับโดยผ่านแอป Akaso นะครับ Akaso Go ตัวนี้นะครับ พอเข้าไปเนี่ย เราก็ต้องเปิดในส่วนของตัวกล้องก่อนนะครับกดค้างไว้แป๊บนึง ตัวนี้นะครับ มากดเข้าไปแล้วเนี่ยรูปหน้าจอลงมันก็จะมี Wi-Fi นะครับซึ่งพอถ้าเข้ามี Wi-Fi ปุ๊บมันก็ต้องมีการ add device พอ add device เนี่ย ก็จะมีให้ใส่ในส่วนของ password นะครับของ Akaso นะครับ พอขึ้นมาเนี่ยเราจะใส่ password ตามนี้นะครับ เมื่อ connect กับแอปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวหน้าจอมันจะไม่กลับครับมันจะเป็นแบบนี้มันก็ต้องผ่านมือถืออย่างเดียวแล้วนะครับซึ่งสามารถปรับได้ทุกอย่างนะครับผ่านมือถือเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตั้งในส่วนของ Time Lapse วิดีโอนะครับการถ่ายภาพ ต่างๆครับก็อยู่ที่มือถือหมดเลยนะครับไม่สามารถใช้ไอตัวกล้องได้แล้วนะครับอันนี้เป็นอาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ อาจจะรู้สึกขัดใจนิดหน่อยนะครับ การตั้งค่าต่างๆนานาเราก็สามารถตั้งจาก มือถือได้เลยนะครับ อัพเฟิร์มแวร์ได้นะครับ Factory Reset หรือว่าใส่ micro SD card นะครับ มันจะบอกว่า format เนาะผมไม่ format เพราะว่าเพิ่งใส่ไปนะครับ32รับได้64 จิกนะครับผมใส่ไป256มัน error นะครับ ในการทำงานของ Akaso เนี่ย จะเห็นว่าทำงานผ่านมือถือแล้วเนี่ยก็ มันไม่สามารถต่อที่ ไม่สามารถกดที่ตัวเครื่องได้แล้วนะครับ ก็ต้องสั่งผ่านมือถืออย่างเดียวเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปใช้ที่เครื่องเหมือนเดิมนะครับ โดยการตัด Wi-Fi ซึ่งจะต้องกดปุ่มข้างบนนี้ มันก็จะตัด Wi-Fi ออกแล้วก็เนี่ยเห็นค้างไปแล้วครับ ก็จะมา control ที่ตัวกล้องนะครับ โดยตรงแล้วกันนะครับ ในส่วนของ การทำงานของ Akaso เนี่ย มุมนะครับ มันจะมี detail ในส่วนของรายละเอียดอะอยู่ใน บอกหมดเลยนะครับ ทั้งในส่วนของวิดีโอ resolution เห็นไหมครับ 4K 30 fps ไปได้ถึง ต่ำสุดก็ 720p 30 fps นะครับ แต่ว่าFPS สูงสุดอยู่ที่ 120 นะครับ ที่ 720p เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้อง ลองเซตดูว่าตัวไหนที่โอเคกับเรานะครับ อันนี้เป็นการเปิดการสั่นก็สามารถทำได้เลย มี gyro ด้วยนะครับ ตัวนี้ วิดีโอ encode ตัวนี้อาจจะมีความสงสัยนิดนึงว่า encode คืออะไรนะครับ ไอตัว format เนี่ย ตัว encoder เนี่ย เป็นตัวกำหนดไฟล์ของวิดีโอว่าจะเป็นนามสกุลอะไรนะครับ ซึ่งรุ่นใหม่มันจะเป็น 265 นะครับ รุ่นเก่าเป็น 264 โปรแกรมที่เปิดใช้งานก็จะต่างกันนะครับ ผมจะใช้ 264 เพราะว่าเวลาที่เราไปใส่กับแท็บเล็ตมันจะเปิดได้ง่ายกว่านะครับ ไม่ต้องหาโปรแกรมพิเศษนะครับ มี slow แล้วก็โหมดต่างๆ ก็อยู่ในตัวกล้องหมดเลยนะครับ มี การตั้งค่าหลายอย่างนะครับ ก็ลองเข้าดูได้เลยนะครับ โหมดกล้องก็เหมือนกันนะครับ กล้องเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 20 เมกนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 3 เมกผมใช้ที่ 12 เมกเนาะ ก็ถือว่าโอเคละนะครับ โอเค ทั้ง ISO มีต่างๆ นานานะครับ Photo Quality ต่างๆ เรื่องของเสียงด้วยนะครับ มี Distortion ด้วย มุมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 170 องศานะครับ ในส่วนมุมรับภาพนะครับ ต่ำสุด 70 นะครับ Driving Mode ก็สามารถใช้เป็น แทนกล้องติดรถยนต์ได้นะครับ เพราะกด Driving Mode มันก็จะบันทึกเหมือนกล้องติดรถยนต์เราเลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ภาษาไม่มีภาษาไทยนะครับ ใช้ภาษาอังกฤษแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานคร่าวๆในส่วนของ Akaso V50X นะครับ กล้องที่ออกมาเพื่อกิจกรรม outdoor นะครับ ผมคิดมองว่า outdoor เนาะเพราะว่าจากวิดีโอแล้วก็รูปภาพถ่ายจะเห็นว่าทำงานได้ดีในที่แสงสว่างเพียงพอครับ ในที่แสงน้อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับสนนราคานะครับ ตอนนี้ Akaso เนี่ย ถ้าดูใน Shopee หรือ Lazada ก็ 3,000 กว่านะครับ 3,000 up นะครับ ผมไปจับตัวนี้มานะครับ 1,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ผมก็ติดโดรน เพราะนั้นเนี่ยก็ คิดว่าน่าจะเป็น ตัวอย่างสำหรับหลายท่านนะครับ ที่กำลังมองหากล้องนะครับ ลองหามือสองดีๆสักตัวรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมคิดว่าผมน่าจะแนะนำได้นะครับ เอาไปติดรถ นะครับ ติดหมวกติด ใช้ในกิจกรรม Vlog นะครับได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องแสงด้วยนะครับ ลองหาดูนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่า1,000เนี่ยไม่แพงเลยนะครับ แต่ว่าราคามือ 2 ก็จะวิ่ง ผมคิดว่าน่าจะ1,000ถึง2,000เนาะ ลองหาดูดีๆถ้าเจอก็ถือว่าโชคดีนะครับใช้ได้หลายกิจกรรม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับสำหรับWitty P. Chanel D ครับรีวิว Akaso นะครับ V50X พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
Spend a day.